สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราเตรียมปลาหมึกไปขายตลาดนัดกันนะคะ ของที่เราเตรียมก็ไม่เยอะนะคะ วันนี้ หนวดปลาหมึกยักษ์ผสมคอก็ 20 โลนะคะ แล้วก็ปลาหมึกดำก็ 5 กิโลแล้วก็มีไข่ 1 กิโลนะคะ ส่วนปลาหมึกหนวดผสมคอนี้เราได้ 720 ไม้นะคะ เราก็หั่นปลาหมึกดำเป็นไม้ละ 5 บาทอีก 30 ไม้นะคะ รวมแล้วก็ 750 ไม้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนปากตัวนี้เราได้จากหนวดยักษ์นะคะ เราแบ่งมาเสียบไม้ต่างหากนะคะ วันนี้เราก็มาสายเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราออกจากบ้านก็ประมาณ 2:30 เหมือนเคยนะคะ กว่าเราจะติดไฟติดอะไรเสร็จเราก็ประมาณ 3:30 เหมือนเคยนะคะ คนก็เริ่มเดินแต่เช้านะคะ วันนี้ เราก็จะต้องลุ้นกันไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปีใหม่ก็คนก็กินเลี้ยงกันเยอะนะคะ ปลาหมึกนี่ก็น่าจะกินเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนของเราก็ต้องลุ้นกันไปนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็เสียดายนะคะ ถ้าจะไม่มานะคะ เนี่ยค่ะ หนวดปลาหมึกดำนะคะ แล้วก็หนวดผสมคอนะคะ เนี่ยค่ะ เรามีเวลาถ่ายทำก็ตัวใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาก็ประมาณ 40 ตัวนะคะ ไข่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คนก็เดินเยอะนะคะ วันนี้ค่ะปลาหมึกดำเรารู้สึกว่าจะขายไปเร็วนะคะ วันนี้ เราขายหมดเกือบจะ 4:00 กว่านะคะ เราขายหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือแต่ไม้เล็กนะคะ เพราะว่าเราทำไม้เล็กเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าทุกครั้งที่ทำมานะคะ เพราะว่า กลัวจะเงียบนะคะ วันนี้เราก็เตรียมมาไม่เยอะนะคะ แต่ก็ได้ขายนะคะวันนี้ ถึงจะเหลือแต่หนวดก็ตามนะคะ แต่ถ้าเรามีตัวนี้เราน่าจะขายดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็สายพอสมควรแล้วนะคะ ก็ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วล่ะค่ะ ใกล้ๆจะ 5 โมงแล้วนะคะ เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าไม้เล็กของเราจะหมดหรือเปล่านะคะ ส่วนเราก็ขายอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ หมดทีไรเราก็รีบขึ้นหมักทุกทีเลยนะคะ ทีแรกก็คิดว่าจะเงียบนะคะ วันนี้แต่รู้สึกว่าจะขายดีนะคะ พอดีของเราก็ไปไม่เยอะด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็มีลมบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ส่วนเราก็ ย่างตากแดดเหมือนเคยนะคะ ถ้าขยับร่มมาตรงเตาของเราก็ยิ่งจะร้อนมากเลยนะคะ ร้อนขึ้นไปแล้วก็ลงมาหาเรานะคะ ตากแดดก็ยังดีกว่า อยู่ในร่มนะคะ เตาของเรา ไม่งั้นหายใจไม่ทันเลยนะคะ ก็เหลือแต่ไม้เล็กนะคะวันนี้ เราก็จะต้องลุ้นกันไปนะคะ ก็ยังพอได้เก็บตกนะคะวันนี้ เพราะว่าคนที่มาจากทางไกลเขาก็ยังกลับไปไม่หมดนะคะ ทีแรกก็คิดว่าเขาจะ เบื่อปลาหมึกของเราไปหลายวันเลยนะคะ แต่ถ้าได้ขายไม้เล็กนี้เราก็ขายสบายนะคะ เราไม่ต้องหนีบนะคะ ไม่ต้องหั่นนะคะ เราจะขายไปได้เร็วกว่าเก่านะคะ ส่วนวันนี้เราก็ลืมกลวยที่เราหนีบนะคะ ยืมแก้วพลาสติกของร้านขายน้ำนะคะ มาหนีบใส่นะคะวันนี้ พอดีปลาหมึกเราก็ตัวไม่เยอะนะคะ ก็พอดีกันนะคะ ก็จะมีลืมบ้างนะคะ บางทีก็ลืมถาดมาไม่ครบก็มีเหมือนกันนะคะ นะคะเหลือแต่หนวดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าหนวดดำที่เราทำไม้ละ5 บาทก็มีแค่30ไม้นะคะ เนี่ยค่ะหนวดตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราก็ปั่นไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะคะ ก็ ไม่รู้ว่ารีบหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราปั่นไม่เด้งแล้วเราอย่าไปปั่นซ้ำนะคะ ไม่งั้นชิ้นเขาจะเล็กมากเลยนะคะ เราเคยทำมาแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่เด้งแล้วก็ปล่อยเขาไปนะคะ อย่าไปปั่นซ้ำนะคะ ไม่งั้นเขาจะเล็กลงถนัดตาเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ส่วนปลาเผาตัวนี้ก็หมดแล้วนะคะ เนี่ยเหลือแค่ปลาช่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเหลือแค่ปลา3ตัวนะคะ เนี่ยขายดีมากๆเลยนะคะ หมดก่อนทุกทีเลยนะคะ เราก็ต้องเก็บตกกันต่อไปนะคะ ผลไม้ตรงนี้ก็ขายดีนะคะวันนี้ ลูกค้ายืนเต็มเลยนะคะ ส่วนของเราก็ปลาหมึกไม้ละ5 บาทเราขึ้นหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้องลุ้นต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะเที่ยงแล้วนะคะ ร้านผัดไทยก็จะหมดแล้วนะคะ คนก็เริ่มบางแล้วนะคะ ร้านผัดไทยวันนี้ก็ขายดีมากเลยนะคะ เราไม่ได้มีเวลาถ่ายทำให้ดูนะคะ เราก็ขายดีเหมือนกันนะคะวันนี้ร้านผักตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ผักตรงนี้เขาปลูกเองเลยนะคะ ไม่ได้รับจากที่ไหนเลยนะคะ เขาปลูกขายกันทั้งปีเลยนะคะ ถ้าใครขยันก็ทำได้เยอะนะคะ ถ้าเราไม่เลือกที่จะทำอะไรนะคะ ของเราก็เหลือแค่นี้นะคะ ตอนนี้พ่อค้าอีกฝั่งหนึ่งก็ขายดีนะคะ มาเอาของเราไปด้วยนะคะ มาแบ่งของเราไปขายช่วยด้วยนะคะ เรามาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเราจะขายหมดกันหรือเปล่านะคะ ถ้าปลาหมึกขาดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนี้รู้สึกว่าจะแปลกๆนะคะ ถ้าเหลือแต่หนวดอย่างเดียวเนี่ย จะดูไม่เต็มร้านนะคะ แต่ก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องเสี่ยงนะคะ เราต้องเอาขึ้นหมดค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นเยอะๆ บางทีเขาก็หยุดซื้อนะคะ ถ้าเหลือน้อยนี่เขาจะคิดว่า เหลือแต่ไม้เล็กๆที่เขาเลือกไปแล้วนะคะ ไม้ใหญ่อย่างนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าจะคิดอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นบางคนนะคะ คนที่สนิทกันนะคะ เขาจะชอบพูดอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็แดดทั้งวันเลยนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะตอนนี้ หยิบไปคนละ 5-6 ไม้นี่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่ พอได้ลุ้นแล้วล่ะคะว่าจะหมดหรือไม่หมดนะคะ แต่ขายไปก็สนุกนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ลุ้นกันทุกนัดนะคะ ว่าจะหมดหรือไม่หมดนะคะ คนขายเองก็ได้ลุ้นไปตลอดนะคะ เวลาไปตลาดนัดที่ไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกเองนี่จะเลือกง่ายนะคะ แต่เราถ้าลูกค้าบอกให้เลือกให้เราก็ไม่รู้จะเลือกไม้ไหนให้นะคะ เราก็อยากให้ได้ไม้ใหญ่ๆกันทุกคนนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปนะคะ อะไรก็ดีทั้งนั้นเลยค่ะ งานอะไรก็ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยหมดแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ลงตัวพอดีเลยค่ะ ไม่ได้แถมเลยนะคะ วันนี้ ไม่เหลือไม้เศษนะคะ ลงตัวพอดีเลย
อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ